สวัสดีเพื่อนพ้องและน้องพี่ทุกคนครับพบกับผมกับ kigrolet ครับผม นี่คือ 10 อันดับเกมเอาชีวิตรอดสุดเทพบนมือถือ ถ้าเพื่อนพ้องคนไหนได้ชอบในเกมเอาชีวิตรอดอยู่แล้ว หรือว่ากำลังมองหาเกมเอาชีวิตรอดเล่นเนี่ยคือมาดูในคลิปนี้ได้ บอกเลยว่าเกมในคลิปนี้ มีทั้งเกมออฟไลน์เกมออนไลน์เกมใช้เน็ตแล้วก็เกมไม่ใช้เน็ตนะคือเกมภาพสวยมากๆด้วยน่าเล่นมากๆเลย ถ้ากำลังหาหรือว่าชอบเล่นเกมเอาชีวิตรอดอยู่แล้วเนี่ยคือมาดูในคลิปนี้ได้ ส่วนเกมในคลิปนี้จะมีเกมเจ๋งๆอะไรบ้างมาดูกันเลยครับผมโอเค let's go มาเริ่มที่เกมอันดับที่ 10 ก็ผม The Last Adventur บอกแล้วว่านี่คือเกมมาใหม่ร้อนแรงมากๆนะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตนะคือเล่นเกมนี้ได้ บอกแล้วว่าเกมในภาพในเกมนี่คือภาพสวยมากๆนะกราฟิกนี่คือสวยงามมากๆเลยมันเป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มีเนื้อเรื่องด้วย คือเกมนี่คือไม่ได้มีระบบซับซ้อนอะไรขนาดนั้น คือเป็นเกมแนวที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับซอมบี้ในโลกอนาคตอะไรเงี้ยเราเลยต้องเอาชีวิตรอดกับผมท่ามกลางฝูงผีดิบซอมบี้แล้วก็คุณภาพกราฟิกในเกมอย่างที่เห็นเลย นี่คือ gameplay ในเกมนะคือภาพสวยมากๆครับผมความจำน้อยด้วย ใครจะเล่นเกมนี้ก็เตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งเกรงว่าถือสเปคต่ำอาจจะกระตุกนิดนึงหรือเปล่าเพราะว่าเกมด้วยความจำค่อนข้างเยอะสำหรับถือสเปคต่ำนะแต่ว่าถ้าแลกมาด้วยกราฟิกหรือว่าภาพในเกมขนาดนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับผมภาพสวยมากเลย เราแค่ต้องทำหาผู้เอาชีวิตรอดคนอื่นที่ยังหลงเหลือคนเอาชีวิตรอดชีวิตคนอื่นอยู่หรือเปล่าแค่นั้นเองครับผมบอกเลยว่าเกมในคลิปนี้ไม่ต้องเล่นเกมก็ได้เข้ามาในเกมผู้เสพภาพบรรยากาศก็ได้เพราะว่าเกมในภาพสวยมากนะเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผม เกมอันดับที่ 9 The Heaven Star นี่เป็นเกมมาใหม่เกมที่น่าสนใจเกม แต่ว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตในการเล่นครับผม ถ้าใครที่รอคอยเกมเอาชีวิตรอดมาใหม่เนี่ยลองดูเกมนี้ได้ถือสเปคกลางๆก็สามารถเข้าถึงได้ด้วยเพิ่มถือสเปคต่ำก็สามารถเล่นได้ แต่อาจจะไม่ลื่นไหลอาจจะมีกระตุกบ้าง แต่ก็เล่นได้ครับผม แต่อันดับแรกต้องบอกว่าเกมนี้ความจำ 900 MB นะถ้าจะเล่นเกมนี้ก็ความจำ 900 MB ดูว่าเราจะได้เล่นเกมนี้หรือเปล่า เพราะว่าในเกมเนี่ยคือภาพอาจจะไม่ได้อลังการขนาดนั้น แต่ว่าภาพสวยในระดับหนึ่งครับผมอาจจะไม่ได้สมจริงหรือว่าอะไรอย่างนั้น แต่มันเป็นเกมที่ภาพกราฟิกในเกมอะคือระดับธรรมดาแต่ว่าค่อนข้างไปในทางสวยนะ แต่ว่าในเกมนี้ระบบซอมบี้ผีดิบซอมบี้ต่างๆนะคือโหดมากๆด้วยจะวิ่งมาลุมกัดอะไรอย่างเดียวเลย เราก็แค่ต้องเอาชีวิตรอดในกลางเมืองร้างครับผมแล้วตามหาของเพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้อะไรอย่างนี้ ถ้าใครชอบเล่นเกมแนวผีดิบซอมบี้อีกเกมเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมความจำเยอะระดับหนึ่งนะลิงก์ใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ 8 Lego Cube บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่น่าสนใจมากๆนะ ถ้าใครที่ชอบเล่นเกมแนว Minecraft หรือว่าชอบเล่นเกมแนว Lego เนี่ยลองดูเกมนี้ได้ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบด้วย เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ คือหมายถึงว่าเราสามารถไปเยี่ยมโลกของเพื่อนได้ เพื่อนสร้างโลกไว้แบบไหน เราก็สามารถเยี่ยมโลกเพื่อนได้ หรือว่าเราเนี่ยสร้างโลกไว้แบบไหน เพื่อนก็สามารถเยี่ยมโลกของเราได้เหมือนกันครับผมมันเป็นเกมอะไรแบบนี้ ซึ่งภายในเกมเราสามารถสร้างบ้านครับของตามแบบตามสไตล์ของเราครับผมเราสามารถทำได้ ที่สำคัญในเกมนี้สำหรับใครชอบสร้างบ้านหรือว่าชอบต่อต่างๆเนี่ยลองดูเกมนี้ได้เพราะว่าเราสามารถสร้างได้หลากหลายอย่างเลยมีลูกเล่นอีกเยอะนะ ถ้าใครสนใจเกมมาชอบมาใหม่ลองดูเกมนี้ได้ เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตนี่ก็ได้ครับผมเล่นกับเพื่อนก็ได้ด้วย มาต่อที่เกมอันดับที่ 7 ก็ผม Block Story บอกได้ว่าเกมนี้เป็นเกมในตำนานเลยก็ว่าได้ นี่คือเกมออฟไลน์ครับผมความจำน้อยมากๆด้วย เล่นไปนานๆแทบจะไม่ถึง 100 หรือว่า 200B ด้วยซ้ำไปนะ ตอนนี้คือตัวเกมแค่ 74B เท่านั้น ใครที่ใช้มือถือสเปคต่ำอยากเล่นเกมเทพเกมนี้ก็เล่นได้ครับผมเหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำมากๆนะ แต่ว่ามือถือสเปคเทพก็เล่นได้เกมนี้คือภาพสวยมากเลย มันเป็นเกมนะคล้ายๆ Minecraft แต่ว่าเกมนี้ที่มันแตกต่างก็คือ มันจะมีการใช้เวทมนต์ด้วย ก็จะมีพวก monster ต่างๆในยุคเก่าทั้งมังกรหรือว่าสัตว์ร้ายปีศาจต่างๆ ก็อยู่ในเกมนี้นะ คือเป็นเกมที่เราสามารถใช้เวทมนต์ได้ด้วย เราสามารถเลี้ยงมังกรก็ได้ด้วย คือเราจะได้มังกรตัวเล็กมาตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้วเราเนี่ยต้องเลี้ยงมังกรให้เราให้โตครับผม เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ออกไปสำรวจว่าขี่มังกรได้ เราสามารถเหินไปหาก็ได้ด้วยเพราะมีการใช้เวทมนต์ไง เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผมสำหรับใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ 6 The Galaxy Survival สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมเอาชีวิตรอดในต่างดาวมากกว่าเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ก็ผมบอกนะว่า นี่เป็นเกมภาพสวยด้วยความจำน้อยอีกเกมหนึ่งนะ คือความจำเนี่ยน้อยมาก แต่ว่าภาพในเกมคือสวยงามมาก แต่ว่าเกมนี้ต้องบอกกันว่าต้องเสียเงินในการซื้อนะ ราคาถูกมากๆด้วย แต่ว่าเพื่อนๆจะเล่นหรือว่าไม่เล่นเนี่ยลองตัดสินใจในการดูคลิปนี้ได้ นี่เป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตครับผมเราต้องเล่นคนเดียวในเกมนี้ เราสามารถออกสำรวจในต่างดาวได้ ก็จะมีพวกสิ่งมีชีวิตแปลกปลอมหรือว่าไม่ใช่แปลกปลอมสิ่งมีชีวิตแปลกใหม่หรือว่าต้นพืชอะไรต่างๆนะคือสภาพแวดล้อมเนี่ยแปลกใหม่หมดเลย เราเลยต้องสำรวจดาวตรงนั้นครับผม ส่วนเกมนี้สำหรับใครสนใจเนี่ยลิงก์โหลดใต้คลิปเลยเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้ เกมอันดับที่ 5 Project Arrival เกมนี้เป็นเกมเอาชีวิตรอดที่มาใหม่ร้อนแรงมากๆครับผมตอนนี้ ถ้าใครที่กำลังรอคอยเกมเอาชีวิตรอดที่เราเนี่ยสามารถเล่นกับเพื่อนได้ลองดูเกมนี้ได้ครับผม บอกเลยว่าเกมนี้เราเข้าไปในเกมเราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดในยุคอนาคตครับผมคือในอนาคตอีก100 ปีและปี 2100 กว่าๆครับผม เราต้องเจอกับพวกหุ่นยนต์ AI ต่างๆ แล้วว่าปัญญาประดิษฐ์เยอะแยะมากมายเลย เราก็ต้องเอาชีวิตรอดจากสิ่งเหล่านั้นให้ได้ครับผม คือมีการค้าของต่างๆ คือเยอะแยะมากมายเลยลูกเล่นในยุคอนาคตเยอะมากๆนะสำหรับใครชอบในเกมเอาชีวิตรอดในยุคอนาคตเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์ใต้คลิปเลย เกมอันดับที่ 4 Survival on Raft เกมนี้เป็นเกมที่มานานมากๆแล้วนะแต่ว่าก็ยังมีความน่าเล่นอยู่สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมเอาชีวิตรอดในกลางทะเลมากกว่าเนี่ยลองดูเกมนี้ได้เพราะว่าในคลิปนี้มีทั้งเกมในโลกอนาคตมีทั้งเกมที่เราเนี่ยต้องเอาชีวิตรอดในต่างดาวใช่ไหมแต่ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนว่าเนี่ยอยากเอาชีวิตรอดกลางทะเล <laughs> เอาชีวิตรอดท่ามกลางพวกฉลามหรือว่าอะไรอย่างนี้ ลองดูเกมนี้ได้ครับผมเกมนี้น่าเล่นมากๆนะมันเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตด้วย แต่ว่าเกมนี่คือเราสามารถสร้างบ้าน craft ของต่างๆได้หมดเลย เราต้องรวบรวมของที่ลอยมาตามทะเลครับผมเราก็มารวบรวมเป็นสิ่งของหรือว่าสร้างบ้านหรือว่า craft ของต่างๆได้ครับผมเป็นเกมที่น่าสนใจมาก เราสามารถปลูกพืชได้ด้วยเกมนี้มีลูกเล่นหลายอย่างเลยสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมเอาชีวิตรอดออฟไลน์ไม่ต้องใช้เน็ตเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์ใต้คลิปเลย มาถึงเกมอันดับที่3 top 3 ของเราแล้วก็ผม Life After ต้องบอกว่าเกมนี้คุณภาพกราฟิกนี่คือมาเต็มมากๆเลย ถ้าใครที่รอคอยเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถได้นานๆได้ แล้วก็ภาพในเกมมันคือสวยงามอลังการการสร้างเนี่ยลองดูเกมนี้ได้นะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนชอบเล่นเกมเอาชีวิตรอดแนวที่มีเนื้อเรื่องด้วยเนี่ยในเรื่องมีฉาก cutscene เจ๋งๆเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ ซึ่งแน่นอนเกมเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ แต่ต้องบอกว่าเกมนี้จะเล่นเกมนี้ก็เตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งด้วย เพราะว่าเกมนี้กราฟิกหนักมากๆที่สำคัญเนี่ยความจำเยอะมากๆด้วยคือเข้ามาในเกมเราสามารถสร้างบ้านครับของหาของต่างๆได้เลย เราสามารถสำรวจพื้นที่ได้เพราะว่าเกมเนี่ยโลกกว้างมากๆนะมันไม่ได้โลกกว้างอย่างเดียว คือมีระบบหลากหลายอย่างมากๆเกมนี่คือระบบครบเครื่องมากๆนะว่าจะเป็นสร้างบ้านครับของหรือว่าไม่ได้ปลูกพืชแต่ว่า ปลูกสมุนไพรต่างๆคือได้หมดแล้วครับผมเราสามารถสร้างกิลด์เล่นกับเพื่อนได้ด้วย ที่สำคัญเกมนี่คือนอกจากไปดิบซอมบี้ที่มันโหดมากๆแล้วเราสามารถไปเจอคนอื่นได้ด้วยเป็นไงโคตรเจ๋งเพราะงั้นถ้าใครที่รอคอยเกมเอาชีวิตรอดที่มีระบบครบเครื่องเล่นนานๆได้เนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผม หรือว่าถ้าใครมีเพื่อนก็สามารถชวนเพื่อนเล่นเกมนี้ได้ด้วย เราสามารถสร้างสิ่งของต่างๆ คือได้หลากหลายอย่างมากๆนะ ระบบเนี่ยหลากหลายมากๆเลย เพราะงั้นถ้าใครสนใจเกมเอาชีวิตรอดที่เราสามารถเล่นนานได้กราฟิกหนักๆเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ครับผมลิงก์ใต้คลิป เกมอันดับที่ 2 รองซูเปอร์แชมป์ของเราก็ผม Our Planet Mobile บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าตื่นตาตื่นใจเกมนะครับผม ซึ่งถ้าใครที่ชอบเล่นเกมเอาชีวิตรอดในดาวดวงอื่นเนี่ยลองดูเกมนี้ได้ เพราะว่าในเกมนี้เราได้สัมผัสกับสิ่งชีวิตแปลกใหม่แล้วก็พืชพันธุ์ต่างๆ สิ่งแวดล้อมที่มันแปลกใหม่นิดนึงเนี่ยลองดูเกมได้ไม่ใช่นิดนึงแหละคือเยอะมากๆด้วย เราจะได้ไปสัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่เยอะแยะมากมายเลยในเกมนี้ครับผมทั้งสิ่งมีชีวิตต่างๆ หรือว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ เราจะได้เป็นสำรวจโลกใหม่ในดาวดวงอื่นนะบอกเลยว่าเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วย เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบเราต้องใช้เน็ตในการเล่นครับผมที่สำคัญในเกมนี้ภาพกราฟิกนี่คืออลังการงานสร้างมากๆนะคือภาพสวยมากๆเลยเพราะงั้นเนี่ยถ้าเล่นเกมนี้อันดับแรกเลยก็คือต้องเตรียมมือถือที่มีสเปคระดับหนึ่งนะเพราะว่าเกมนี้กราฟิกหนักมากๆที่สำคัญและน่าเล่นมากๆด้วยเพราะงั้นตอนนี้ถ้าใครสนใจเกมนี้แล้วเนี่ยตอนนี้ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนครับผมลิงก์ใต้คลิปเลยเป็นเกมออนไลน์เต็มรูปแบบต้องใช้เน็ตในการเล่นนะ มาถึงเกมอันดับที่1ซูเปอร์แชมป์ของเราก็ผม Ark Survival Evolved บอกเลยว่าเกมนี้ถ้าจะเล่นเกมระดับแรกเลยคือ <laughs> ต้องเตรียมมือถือที่มีสเปคระดับเทพของครับผมเพราะว่าเกมนี้ความจำเยอะมากๆด้วย ที่สำคัญเนี่ยเกมนี้ คุณภาพกราฟิกเนี่ยคือโคตรอลังการการสร้างแล้วก็ผมมือถือสเปคกลางๆแล้วมือถือสเปคต่ำเล่นไม่ได้ เพราะว่าอาจจะเล่นได้แต่ว่ามันจะ lag หนักหน่วงมากๆนะอาจจะขยับตัวนี่ก็ lag ไปหมดอะไรอย่างงี้เพราะงั้นถ้าจะเล่นเกมนี้ก็เตรียมถือที่มีสเปคระดับหนึ่งครับผมเพราะว่าเกมนี้ ภาพในเกมคือสวยงามอลังการการสร้างมากๆนะ คือเราสามารถเล่นคนเดียวก็ได้ หรือว่าเพื่อนๆสามารถสร้างห้องเล่นคนอื่นก็ได้ หรือเพื่อนๆสามารถไปจอยห้องเล่นคนอื่นในเกมได้เหมือนกันครับผม เข้าไปในเกมนี่เราสามารถสร้างบ้านครับของต่างๆขึ้นได้หมดแล้วครับผม เพราะว่าเกมมันชรอดที่ครบเครื่องมากๆนะ เดิมทีเป็นเกมจะไปฟอร์มอื่นมาก่อนครับผมบอกเลยว่าเกมนี้เจ๋งมากๆด้วย เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ เป็นเกมอะไรเต็มรูปแบบเลย ต้องใช้เน็ตในการเล่น โอเค คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนครับผม เจอคลิปหน้านะ ถ้าอยากได้เกมอะไร หรือว่าชอบในเกมแนวไหนก็สามารถเป็นบอกกันได้ครับผม หรือว่าชอบเล่นเกมอะไรคลิปนี้ ก็สามารถบอกก็ได้เหมือนกันนะ หรือยังหาเกมยังไม่อิ่มก็สามารถหาเกมได้จากคลิปแนะนำที่ขึ้นมาครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันหน้าผมเชียร์กันมาแฟนบ๊ายบาย